นะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคือหลังคาเนี่ยจริงๆเราเรียกกันว่าเป็น dead load นะครับก็คือโหลดเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ใช้หกเหลี่ยมเนี่ยไหวอยู่ นะครับผมความต้องการของเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยที่มีการคุยกับ Project N นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะเล่น mood and tone ก็คือเน้นคุมโทนอะไรพวกนี้ครับครัวก็เลยจะออกมาค่อนข้างสวยเลยรสนิยมดีเลยครับขณะนี้ที่สไตล์ขาวดำอย่างเงี้ยมันเรียกว่าสไตล์อะไรกันแน่ ฉะนั้นผมขอเรียกสไตล์นี้ว่าเป็น โมเดิร์นลอฟท์แล้วกันนะครับอาจจะดูดำๆดุดันไม่เกรงใจใครไม่ใช่นั้นของฟอร์ดสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเต็กแสงจาก Dmtcons นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยเนื่องด้วยว่าไม่มีเวลามาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หมู่บ้านวิลาจิโอบางนานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูงานต่อเติมหลังคาหลังบ้าน และก็งานต่อเติมครัวหลังบ้านกันนะครับหลังนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราได้ส่งมอบงานให้คุณลูกค้าไปแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเดินทางผ่านทางนี้พอดีก็เลยเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูรายละเอียดในส่วนต่างๆกันก่อนนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายสเปคของหลังนี้ตั้งแต่งานฐานรากกันก่อนเลย โดยหลังนี้เนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาได้มีการเทพื้นมาให้แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีในเรื่องของเสาเข็มนะครับทางสถาปนิกก็เลยออกแบบให้หลังนี้ครับมีลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบกลุ่มนะครับหลุมละ2ต้นเพื่อรับน้ำหนักของเสาต้นหน้าเข้าไปนะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคือหลังคาเนี่ยจริงๆเราเรียกกันว่าเป็น dead load นะครับก็คือโหลดเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ใช้หกเหลี่ยมเนี่ยไหวอยู่ นะครับผมแล้วก็มันจะมีในเรื่องของ live load หรือโหลดจรนั่นเองก็คือพวกรถ ต่างๆซึ่งตรงนี้มันไม่มากพอนะครับมันไม่ได้มีโหลดเยอะเท่าไหร่ที่เรียกง่ายๆว่าเขาไม่ได้เอามารวมในรายการคำนวณนั่นเองนะครับ ส่วนเหมือนเดิมเลยตีนเสาเนี่ยเราจะหล่อให้อยู่แล้วในทุกๆหลังนะครับที่ทำงานหลังคากับเรา นะครับส่วนสเปคเหล็กหลังนี้เนี่ยใช้เป็นหลังคาไซส์ XL ไซส์ XL ที่บริษัทกำหนดก็คือมันจะต่างกันในเรื่องของเหล็กในส่วนต่างๆเช่นเหล็กอเส เหล็กจันทันอะไรพวกนี้ครับอย่างหลังนี้เนี่ย เสาฝั่งตัวบ้านเราก็เลือกใช้เป็นเสาขนาด4คูณ4นิ้ว นะครับใช้อเสขนาด4คูณ2นะครับรัดรอบ จันทันเนี่ยจะมีขนาด3คูณนิ้วครึ่งนะครับผม ส่วน เหล็กอเสนอกที่เอาไว้แต่งเพื่อซ่อนรางน้ำครับเราจะใช้ขนาด6คูณ2นะครับผมโอเคส่วนเสาด้านหน้า เราจะใช้เป็นเสาแต่งหรือเสาแผงนั่นเองนะครับขนาดของเสาแผงสเปคของบริษัทเนี่ย ก็คือด้านนอกเนี่ยจะใช้เป็น3คูณนิ้วครึ่งนะครับเหล็กด้านในจะใช้เป็นนิ้วคูณนิ้ว หลังนี้เนี่ยลูกค้าต้องการให้ทำระแนงโป่งบางตาให้ด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยสเปคระแนงโป่งบางตาผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะอิงที่ระแนงหน้า3อย่างนี้นะครับ ระยะแอดของหลังเนี้ยใช้อยู่ที่ประมาณ2เซนนะครับผม ก็จะช่วยเรื่อง ในการที่บดบังสายตาได้ดี ลมยังโฟได้ดีอยู่นะครับ ในสำหรับสเปคลักษณะนี้ นะครับผมโอเคเมื่อกี้เราได้อธิบายในเรื่องของสเปคต่างๆของเหล็กที่ทางบริษัทใช้แล้วนะครับต่อมาเราก็จะพูดถึงในเรื่องของวัสดุมุงหลังคากันบ้างนะครับหลังนี้เนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นวัสดุเมทัลชีทฉนวน PU นะครับซึ่ง เสียงจะเก็บได้ดีแล้วก็ความร้อนเนี่ยจะกันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะอัพขึ้นไปเราก็มีให้เลือกในอีกหลายวัสดุนะครับผม ในเรื่องของระบบไฟหลังนี้เนี่ยพื้นที่ประมาณเนี้ย5เมตรกว่าๆถึง6เมตรนะครับทางสถาปนิกก็ออกแบบไว้ให้หลังนี้เนี่ยมีไฟ2จุดก็เพียงพอแล้วเนื่องด้วยว่าของตัวเดิมของตัวบ้านนะครับก็มีระบบไฟกิ่งอยู่แล้วนะครับส่วนไฟเราจะใช้เป็น LED แบบกล่องนะครับท่อไฟเนี่ยลูกค้าได้ request มาว่าต้องการให้มันเป็นสีขาว ให้มันตัดกับโทนบ้านเนื่องจากลูกค้าเนี่ยเล่น mood and tone นะครับส่วนแปเราก็ใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับเดินเป็นแปคู่อย่างนี้ระยะแปถึงแปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50เซนนะครับ ส่วนรางน้ำเนี่ยหลังนี้เลือกใช้เป็นวัสดุสแตนเลสเกรด201นะครับเดินท่อเดินน้ำฝนเนี่ย แอบเข้ามา ให้มันเนียนเสมอกับเหล็ก เสาหลังคานะครับเพื่อความสวยงาม เก็บด้วยสีดำด้านทั้งหมดเลยแต่จะโครงหรือท้องรางหรือ ท่อเดนก็ดีนะครับเพื่อให้มัน mood and tone ได้ดีนะครับผมโอเคครับเอ้าตากล้องเข้ามาที่ มา โอเคมาเดี๋ยวผมจะพามาต่อในส่วนของงานหลังบ้านนะครับงานหลังบ้านเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนละกันว่า pattern บริษัทผมเนี่ย เราจะใช้เป็นราคาแพ็กเกจนะครับก็จะมีราคาเลือกให้ตั้งแต่ทาวน์โฮมหลังกลางทาวน์โฮมหลังมุมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับส่วนรายละเอียดราคาเนี่ยอะไรเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยทักไปที่เพจได้เลยว่าเรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่บ้างนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าในแพ็กเกจเราให้อะไรบ้างนะครับก็คือในแพ็กเกจของเราเนี่ยเราจะมีให้ตั้งแต่งานฐานรากก็คือเสาเข็มนั่นเองตั้งแต่งานฐานรากยันหลังคาเลยรวมถึงพวกนี้ทั้งหมดนะครับยกเว้นแค่ตู้แขวน ตู้แขวนตรงนี้ลูกค้าต้องนำมาเองนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยดูแลติดตั้งให้นะครับโอเคครับอย่างที่เมื่อกี้ผมอธิบายไปว่าบริษัทเราเนี่ยมีหลายแพ็กเกจให้เลือกใช้ใช่ไหมครับอย่างหลังนี้เนี่ยก็เลือกรับเป็นแพ็กเกจทาวน์โฮมหลังมุมเช่นกันแต่ลูกค้าเนี่ยได้มีการ add on เพิ่มเติมก็คือไม่รับ เสาเข็มในแพ็กเกจที่เราให้เป็นหกเหลี่ยมนะครับแต่ลูกค้าหลังนี้เลือกที่จะรับเป็น micropile นั่นเองก็สามารถทำได้ครับเราก็จะ refund เสาเข็มหกเหลี่ยมออกให้นะครับแล้วก็คิดเป็น rate ราคา micropile ให้นะครับพอเป็น micropile เนี่ยเราก็จะมีการทำ footing มีการเดินคานนะครับอย่างที่เห็นในหลาย ๆ คลิปนะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับถัดมาเมื่อเราลงงานฐานรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเน้นจะมีในเรื่องของเหล็กพื้นนั่นเองเหล็กพื้นหลังนี้เนี่ยก็เลือกใช้เป็นเหล็ก RB9 นะครับพอเราวางเหล็กอะไรเสร็จสรรพแล้วเราก็เทพื้นได้เลยแต่ทีนี้มันจะมีในเรื่องของการจบระดับพื้นนั่นเองการจบระดับพื้นคืออะไรก็คือระดับของพื้นใหม่นั่นเองนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถ request ได้เลยนะครับสามารถคุยกับ Project N ได้เลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะได้ระดับพื้นใหม่เนี่ยที่เท่าไหร่แต่ผมบอกงี้แล้วกันมาตรฐานก็ควรจะ drop จากระดับตัวบ้านนะครับอยู่ประมาณ 5-10 เซน หรือบางท่านอาจจะไม่ชอบอาจอยากจะให้ครัวเนี่ยมันเสมอตัวบ้านเลยเนียนๆก็ทำได้ครับ ก็แจ้งทาง Project N ได้เลยนะครับแจ้งความต้องการได้เลยเขาจะได้ช่วยแนะนำด้วยว่าเป็นอะไรเป็นยังไงนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเรื่องของภาพรวมกันแล้วนะครับภาพรวมเนี่ยผมขอแจ้งก่อนว่าความต้องการของเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยที่มีการคุยกับ Project N นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะเล่น Mood and Tone ก็คือเน้นคุมโทนอะไรพวกนี้ครับครัวก็เลยจะออกมาค่อนข้างสวยเลยรสนิยมดีเลยครับลูกค้าเนี่ย อย่างเริ่มต้นก็เคาน์เตอร์เนี่ย ในแพ็กเกจเรามีให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าจะรับเป็น L หรือ I ก็ได้นะครับอย่างหลังนี้เนี่ยรับเป็น L แต่ได้มีการ add on เพิ่มขึ้นไปอีกก็คือในเรื่องของหน้าบานนะครับหน้าบานเนี่ยจริงๆแพ็กเกจเนี่ยมันจะไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะครับแต่ลูกค้าแจ้งได้เราก็เพิ่มเติมให้แต่ค่าใช้จ่ายก็จะขยับกันไป ในเรื่องของ sink ด้วย sink ตรงนี้ลูกค้าก็เพิ่มเติมมานะครับ ในแพ็กเกจเราจะเป็น sink ของเมก1หลุมนะครับเป็นลักษณะเป็นสแตนเลสเงาๆนั่นเองแต่ลูกค้าต้องการคุมโทนเล่นในเรื่องของ mood and tone นิดนึงสังเกตได้ว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นโทนเทาดำ ตัดขาวอะไรเงี้ยครับมันจะได้เข้ากันเหมือนกับ บ้านทั้งหลังก็เขาจะออกสไตล์นี้นะครับผมส่วนตู้แขวนเนี่ย ลูกค้าจัดมาให้นะครับแต่ว่าเราดูแลในเรื่องของงานติดตั้งให้นะครับจะเป็นพวก hood ตู้แขวนอะไรพวกนี้ครับ ลูกค้าเลือกมาเองหมดเลย hood ตัวนี้ก็เช่นกันหรือเตาก็เช่นกันเราดูแลติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับส่วนในเรื่องมาถึงในเรื่องของฝ้าบ้างแล้วกันนะครับฝ้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานฝ้างานก่อผนังงานกระเบื้องผนังก็ดีตรงนี้มันรวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับก็จะเป็น pattern อย่างนี้เลยมีไฟ LED ให้เป็นไฟ LED ฝังฝ้านะครับแล้วก็จะมีช่องแสงอันนี้เขาเรียกว่าช่องแสงหรือช่องสวิตช์นั่นเองแต่เราใช้เป็นลักษณะแผ่นใสเป็นช่องสวิตช์แหละแต่เป็นลักษณะแผ่นใสเพื่อเพิ่มแสงที่จะเข้ามาในตัวบ้านจะได้ช่วยในเรื่องของการประหยัด การใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาต่อในเรื่องของ detail ของงานห้องครัวนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าในทุกๆหลังที่เราต่อเติมให้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยสามารถนำความชอบนะครับหรือตัวอย่างที่ได้ดูมาบ้างแล้ว หรือเก็บไว้เป็น reference เนี่ยนำมาคุยกับทาง project N ได้เลยนะครับหรือสถาปนิกของเราได้เลย เดี๋ยวเขาจัดให้นะครับอย่างห้องนี้เนี่ยผมบอกขนาดก่อนแล้วกัน ห้องนี้เนี่ยครัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 ตารางเมตรนะครับส่วนซักล้างเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4 ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าเราก็สามารถจัดวางได้นะอย่างที่เราเคยบอกไป เราจัดวางให้ท่านได้อยู่แล้ว ไม่ว่าพื้นที่จะเล็กหรือใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจัด layout ให้อย่างดีนะครับในเขามาถึงในเรื่องเคาน์เตอร์นะครับในแพ็กเกจผมเนี่ยก็มีให้ทั้ง I ตัว I ก็คือตัวยาวอย่างนี้นะครับหรือจะรับเป็นตัว L แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมบอกก่อนว่าหลังนี้ลูกค้าก็ได้เพิ่มเติมในเรื่องของหน้าบาน นะครับปกติเนี่ยในแพ็กเกจผมเนี่ย จะมีหน้าบานให้อยู่แล้วนะครับก็คือเป็นของ King รุ่น Curve ส่วนสีเนี่ยถ้าเจ้าของบ้านแจ้งได้เลยนะครับว่าอยากได้เป็นสีไหนอะไรไงเดี๋ยวไปดูแคตตาล็อกมาก็ได้นะครับอย่างหน้าบานในแพ็กเกจเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังมุม หน้าบานเราจะมีให้บานคู่ก็คือตัวนี้ 2 ชุดนะครับแล้วก็ลิ้นชัก 1 ชุด แต่อันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นบานแก๊สมานะครับเนี่ยบานแก๊สมาเพื่อความสะดวกสบายในการเก็บซ่อนถังแก๊สครับจะได้ดูเรียบร้อยดี นะครับ ส่วนกระเบื้อง top เคาน์เตอร์เนี่ย จริงๆวันที่เราเซ็นสัญญากัน ทางเราเนี่ยส่งสถาปนิกไปด้วย หรือ project ประจำหลังนั้นๆไปช่วยแนะนำลูกค้านะครับไปช่วยพาไปเลือกจะโฮมโปรหรือบุญถาวรก็ดีนะครับเดี๋ยวเราช่วยแนะนำกันได้ว่าสไตล์นี้มันควรจะเป็นสีโทนไหน วัสดุเงาไหมหรือด้านอะไรเงี้ยครับได้เลย นะครับส่วนซิงค์ เนี่ยในแพ็กเกจเราจะให้เป็นเมกสีมันจะออกเป็นสแตนเลสนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยต้องการคุมโทนนะครับก็เลยเลือกใช้เป็นสีดำนะครับสังเกตได้เนี่ยมันจะ match กันไปหมดเลย ต้องบอกก่อนว่าหลังนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย รอแล้ว รอก่อนที่จะมีครัวอีกนะ แล้วเราค่อยให้มาสถาปนิกเนี่ยมาจัดสรรให้มันเข้ากับอุปกรณ์จากตู้เย็นตู้เสื้อผ้าตู้ซักผ้าอะไรพวกนี้สังเกตดูจะเป็นโทนนี้หมดเลยนะครับ ส่วนตู้แขวน เนี่ยผมแจ้งก่อนว่าลูกค้าเนี่ยจัดมาให้นะครับลูกค้านำมาเองแต่เราดูแลในเรื่องของการติดตั้งให้นะครับหลังจากรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็มาถึงในส่วนของตัวฝ้านะครับฝ้าเนี่ยก็ลูกค้ารับตามแพ็กเกจเลยก็คือจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับออกแบบไฟ LED ให้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย3จุดนะครับแต่ตรงเนี้ยเราจะมีในเรื่องของช่องสวิตช์ให้แต่ช่องสวิตช์ของเราเนี่ยจะใช้เป็นลักษณะแผ่นใส เพื่อเพิ่มแสงด้วยนะครับหรือเราเรียกว่าช่องแสงนั่นเองนะครับมันจะได้มีแสงเนี่ยค่อนข้างสว่างเลยคือลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะกังวลนะครับอย่างหลังเนี้ย เลือกใช้เป็นไฟ LED warm white อาจจะกังวลว่าพอเป็น warm white เนี่ยแสงไม่เพียงพอหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยเรามีช่องแสงให้เนี่ยยังไงก็เพียงพอแน่นอนนะครับ โอเคครับมาถึงเรื่องของกระเบื้องผนังกันบ้างกระเบื้องผนังเนี่ยในแพ็กเกจถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะครับเราจะปูให้ทุกด้านเลย ในทุกๆด้านเลยตั้งแต่ระดับพื้นชนฝ้ามาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ว่า ตั้งแต่พื้นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับอย่างในหน้าบานเนี้ยเห็นไหมว่าผมปูให้ตั้งแต่ พื้นเลยทุกมุมนะครับในทุกช่องนะ ในทุกช่องเลยเรียบร้อยแน่นอนไม่ต้องห่วง ไหนๆก็เปิดแล้วเดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง ระดับจบพื้นภายในใต้เคาน์เตอร์นะครับ มันจะไม่เท่ากันกับระดับพื้นครัวด้านนอกนะครับตรงนี้เนี่ยทางสถาปนิกจะเป็นผู้กำหนดหรือเป็นผู้ระบุหรือลูกค้าเนี่ยต้องการ request จริงๆก็แจ้งได้นะครับสังเกตได้ว่าเนี่ยตรงนี้มันจะต่ำไปหน่อยหนึ่งจากระดับหน้าบานนะครับแต่ว่าจะต่ำไม่เท่าระดับพื้นครัวนั่นเอง แต่บานแก๊สเนี่ย มันต้องเสมอกับระดับพื้นของพื้นครัวนะครับเพื่อให้สะดวกในการเคลื่อนย้ายถังแก๊สเข้าออกนั่นเอง และต้องคำนึงในเรื่องของความสูงของถังแก๊สด้วยนะครับตรงนี้เราต้องคำนวณดีๆ นะครับผม แต่พอเป็นซิงค์เนี่ย ระดับด้านในเนี่ยควรที่จะเสมอ กับตัวบานหน้าบานนะครับเพราะอะไร คือถ้าเราทำไม่เสมอเนี่ยกรณีที่น้ำมันรั่วเนี่ยสายยางมันแตกอะไรก็แล้วแต่ มันจะขัง เป็นอ่างปลาเป็นบ่อปลาเลยยากในการ service นั่นเองนะครับผมเราจึงต้องทำให้มันเสมอกับระดับหน้าบาน นะครับครับก่อนที่จะไปต่อในเรื่องของซักล้างกันต่อนะครับเห็นถึงประตูพอดี ในแพ็กเกจเนี่ยเรามีประตูให้ด้วยนะครับจะเป็นประตูอลูมิเนียมกระจกบานสไลด์อย่างนี้เลยนะครับมีมุงลวดให้ด้วยใน1ชุดนะครับ เนี่ยเราจะมีให้เลยแต่ผมบอกก่อนสีฝั่งตัวบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยในแพ็กเกจเราจะเก็บให้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสีที่มันต่างจากแพ็กเกจเนี่ยก็แนะนำเป็นซื้อมาเองดีกว่าทำไมถึงต้องซื้อมาเองในเมื่อฉันรับเป็นแพ็กเกจแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าเรื่องสีเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับผม ในเรื่องของเฉดสีก็ดีอะไรก็ดีอย่างเช่น สีเทาใช่ไหมครับเทาพี่กับเทาผมอาจจะคนละเทาก็ได้ ถูกไหมครับ ส่วนเรื่องสวิตช์เนี่ยสังเกตว่าสวิตช์ค่อนข้างเก๋นะครับเนี่ยอันใหญ่ๆเงี้ยอันนี้ลูกค้า request มาเลือกมาให้เรานะครับลูกค้าจัดหามาให้เราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วถ้าลูกค้ารับเป็นแพ็กเกจ นะครับโอเคไอ้นี่ก็เหมือนกันลูกค้าซื้อมาให้นะครับเราติดตั้งให้หมดเราไม่มีคิดค่ากรีดผนังอะไรเพิ่มเติมนะครับเราติดตั้งให้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของซักล้างบ้างนะครับ ซักล้าง ตรงนี้ลูกค้าเน้นเป็นโซนที่มันโปร่งนะครับในแพ็กเกจเราก็จะมีระแนงโปร่งบังตาให้นะครับสองด้านอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ add on อะไรเพิ่มเติมนะครับสังเกตว่าเนี่ยหลังคาก็จะเป็นเมทัลชีทฉนวน PE เนี่ยเดินไฟให้1จุดลักษณะแบบอย่างนี้เลยคุณลูกค้าจะได้อย่างนี้เลยถ้าเลือกรับเป็นแพ็กเกจ ส่วน hood ใช่ไหมครับเมื่อกี้เราติดตั้ง hood ให้ใช่ไหมครับแล้วก็พัดลมดูดอากาศให้ เนี่ยเราก็จะเดินท่อออกมาเนี่ยให้มันพ้นจากตัวส่วนที่เป็นก่อทึบเนี่ย มันระบายควันได้อย่างดีเลยแน่นอนเนี่ยเราเดินควันออกมาให้เลยยันปากทางเลยอย่างนี้เลยนะครับโอเคครับเหมือนกันนะครับด้านนอกที่เป็นซักล้างเนี่ยถ้าในแพ็กเกจแล้วก็มีให้ท่านครบ ในเรื่องของกระเบื้องเนี่ยก็ใช่เหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำหน่อยพอเป็นซักล้างที่เป็นซักล้างแบบเปิดอย่างเงี้ย แปลความหมายความว่าอะไรหมายความว่า มันอาจจะมีกรณีฝนสาดก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย หลังคาเนี่ยเราก็ต้องทำยื่นลงไปหน่อยจากพื้นนิดนึงนะครับส่วนพื้นเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะ drop step จากพื้นครัวนะครับอย่างอันเนี้ยก็จะ drop อยู่ประมาณ10 เซน ครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันเนี่ยน้ำเนี่ยตอนเวลามันสาดมันไม่ให้ไหลเข้าตัวครัวเรานะครับเดี๋ยวจะเปื้อน ส่วนสีเราเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับเนี่ยยันท่อครับยันท่อเดนน้ำฝนนะผมเก็บงานให้หมดเลย ส่วนแนะนำผมเคยแนะนำไปแล้วเนาะในบางคลิปในเรื่องของแท้งน้ำนะครับว่าจริงๆแล้วผมก็อยากแนะนำเป็นทรงสูงซะมากกว่าแต่ถ้าอย่างหลังเนี้ยเขาใช้เป็นแท้งเดิมที่โครงการแถมมาให้นะครับมันก็จะเป็นทรงอ้วน แต่ข้อดีของทรงอ้วนเนี่ยอันเนี้ยอย่างรุ่นเนี้ยมันเป็นปั๊มบน มันก็จะประหยัดพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าท่านติดตั้งแท้งใหม่ก็แนะนำเป็นทรงสูงนะครับมันจะได้เพิ่ม layout ให้คุณลูกค้าหน่อยโอเคเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องปูกระเบื้องพื้นไปแล้วใช่ไหมครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเราไม่ได้ปูแค่ด้านนี้นะครับ รวมไปถึงลูกตั้งเนี่ยลูกตั้งก็คือเจ้าตัวเนี้ยเราก็ปูให้หมดรวมถึงจมูกบันไดด้วยไอเนี่ยเขาเรียกจมูกบันไดนะครับเพื่อความเรียบร้อย ดูดีกันลื่นได้ด้วยนะครับผมขณะเนี้ยที่สไตล์ขาวดำอย่างเงี้ยมันเรียกว่าสไตล์อะไรกันแน่ ถ้านั้นผมขอเรียกสไตล์นี้ว่าเป็น โมเดิร์นลอฟท์แล้วกันนะครับอาจจะดูดำๆดุดันไม่เกรงใจใครไม่ใช่นั้นของ Ford <laughs> ครับผมก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเราออกแบบตามความต้องการของลูกค้า โอเคครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่รับชมไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากได้ครัวแบบนี้ขึ้นมาไหมครับ สำหรับผมนะผมกล้าพูดเลยว่าผมทำงานต่อเติมครัวเนี่ยมาเป็นร้อยหลังแล้วเนี่ย ผมให้ที่เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับผมเลยเลือกที่จะพามาชมกันวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับหากใครสนใจอยากจะได้ครัวแบบนี้ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้กันเลยครับบริษัท Dmtcons บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างอาคารบ้านพักก็ดีหรือต่อเติมรีโนเวทบ้านพักอาศัยนะครับเราดูแลให้ท่านครบวงจรนะครับก่อนจากไปขาดไม่ได้เลยคำคมนะครับ แดดร้อนที่แยงตา ยังไม่เท่ากับลูกค้าทักมามันแยงใจขอบคุณครับ